สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก กับทีมงาน เมียใน วันนี้ครับ อ้าววันนี้ต้อนรับแฟนคลับผมแล้วครับ
เออครับเห็นสักคลิปเนาะ
แหมสักคลิปหนึ่ง วันนี้ครับจะไปพอกันว่าจะส้าจิ้นหรือว่าจะซกเล็กกึดบอกออกของบอกครบอะไรจะไปซกเล็กกันครับวันนี้นะ
เออเอาเอา
ทำอาหารอีสานห้อง
เออครับ
แย่อย่างแปลกๆใหม่ๆห้องนะครับนะ กุ๊กกรรออยู่แล้วครับเดี๋ยวพอกุ๊กกรผมก้ามนะครับนะ
พูดได้นะพูดได้
เอาแล้วครับนี่ กุ๊กกรแล้วครับซอยจีนแล้วครับตอนนี้นะ ซอยจีน ซาก่อก่ายวะครับกุ๊กกรว่าซกเล็กดีกว่าวะ เล่นอาหารอีสานใส่ข้าวคั่วพอวะซาใส่ข้าวคั่ว ซาอีสาน ซกเล็ก ชิ้นใหญ่หน่อยนะครับ หนาหน่อย นี่ครับกุ๊กกรซอยจีน
ไก่
สองวันก็
ไก่โรงเรียนหรอ
รับนะ ไม่ได้พอนะ
ซกเล็กนี่นะครับ สูตรอีสานพ่อง มันเมินสูตรเหนือมันแล้วครับนี่เอาสูตรอีสานพ่องครับ เดี๋ยวติดตามกันยาวๆนะครับโอ้นะครับ
อยู่ไปแล้ว
กุกกร ซอยจีน
ผมเป็นคน ใจเดียว อยู่บน
วิยะซกเล็กนะครับ
ที่ไหน
ซกเล็กนี่เหมือนซ่าตั้งเฮานะครับตั้งเหนือนะ ซกเล็กจะใส่ข้าวคั่วแล้วพริกลาบ เฮาไม่ใช่พริกลาบนะครับใช้พริกป่นนะครับ เดี๋ยวเขามาติดตามตอนซอยเครื่องในตอนปรุงของก้ามนะครับแบบนี้อย่างพ่องนะครับ เอาละครับ ตอนนี้
อันนี้ถ้ามันติดอันนี้นะเขาก็ดึงออกเนี่ยง่ายนิดเดียวนี่แน่ เยื่อเยื่อ นี่นะ
สองวันนี้พี่
อ่าอย่างครับ
ขมเนาะ
อย่างไอ้ตัวนี้เนาะที่เขาพากัน นี่ครับ ถ้าเป็นมันติดนี่นะ เขาก็ดึงออกครับ นี่ดึงออกเลย
ถ้าสดๆยะได้นะครับเนอะ
นี่ครับ
อันเก่าๆต้องล่างให้หน่อย
นี่ครับ
ครับ
แจมละเอาละ
ฝีมือกันพอพอคิด
มันจะใส อันนี้เขาจะเอาทิ้ง ลองพอแต่ละอันมันติดก่อนเนี่ยถ้ามันติดเขาก็ลอกออก
ครับ
อร่อยเลยเนาะอร่อยเลยกินหมดเลย
เขาก็ลอกออกไว้นี่
ครับ
อย่างนี้เขาก็ดึงออกเลยนี่ตุ๊บ ถ้ามันติดเขาก็ดึง
ทั้งหมดสามรอบสามรอบรอบแรกก็ไม่ได้
คือว่าหมดละ
ได้ปลาซิว
ได้ปลาซิว
รอบที่สองลงก็
ดึงออกเนี่ย
กุ้งยังไม่มาสักตัวเลยนะตัวนึงก็ไม่มา
ไอ้ที่ผมไปดู ยูทูบ แล้วมันผิดสูตร
มันจะใส
ครับ เอาเดี๋ยวเขามาซอยเครื่องในนะครับ
ซอยเครื่องในมัน
อันนั้นไหนเขาเนี่ยคันนาโอ้
อันนี้เหรอ
คันนาดอน
นาสูง
คันนาสูงคันนาดอน ประเภทตับตับได้น้อยครับเนี่ยตับได้น้อยขนาดนั้น
สูงสูงเลย
มันมาตามกินนั่นแหละ
ต้องสูงกัน
เดี๋ยวซอยแล้วก็กระแก้มครับโอ้ยค่าเชื่อมันมาดีนะ
ยกกล้องหลงอยู่อ่ะยกต่ำ
เดี๋ยวรอก่อนซอยเครื่องซอยอย่างเซตมาติดตามตอนปรุงนะครับเนี่ย โอ้นะครับ
ร้านไหน
หลังไหนแยกมาทางนี่เอา
เอ็งมีบอนะ
หม้อนะครับ
มีบอครับอยู่หลัง
บอลหนังเลย
สาราเนี่ย
ครับนั่นไปเนี่ยไปโรงเรียนไปพันนู้นนะ
แต่คนอื่นเอาไป
โอเค
แต่รอบที่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวมาติดตามตอนปรุงครับ เอานะครับตอนนี้มารอตอนปรุงแล้วครับ จีนเครื่องในนะนี่เราเอาใส่กระมังรอไว้เอาเลือดใส่นะครับนี่มักเลือด
อ่าใช่ใช่เป็น
ซาตั้งเหนือนี่ใส่ เครื่องเทศนะครับนะ แต่ตั้งอีสานของคนมันมาใส่ครับจะใส่ข้าวคั่ว โอ้เดี๋ยวเลือดใส่เลยครับ
ดูข่าวอ่ะ ข่าวแบบข่าวในเฟซอ่ะ
ไปถึงไหนดิอยู่นี่อ่ะทำไม่ได้อัน
ชาวบ้านไปขุด
ฮะ
ขุดรูอย่างนี้ว่าทำอยู่ได้ไง
มันเออแม่นะ
มันประมาณห้าผมพอ
เอาของไอ้โทรมาได้เหรอ
รอติดตามกันนะครับ
เขาเอา
ครับ
คลิปของ
เอาเลือดก้อนออกก่อนนะครับเลือดก้อนเลยให้เอาไปเลือดก้อนอันตราย
อันนี้
อันนี้ได้นี่
เขาแชร์
ก็แชร์ได้ไม่เป็นไรพี่เราก็ดังไง
เออเพราะว่า
เขาดูนะ
เพราะว่าเขา
เออไม่เป็นไร
เอาสื่อเขาออกอยู่แล้ว
ใช้ถุงถุงข้างนะครับถุงขยะนี้นะ ถุงเปอร์เขา
ถ้าไปก๊อปลงยูทูบ
ก็ได้เออ ไปกอบไปกอบเนี่ยช่องอื่นช่องไม่นี่
อันนี้จะใช้พริกป่นนะครับแบบใช้พริกลาบเหมือนบ้าน เหมือนเขาโอ้
เครื่อง
เหมือนกระทะกระทะเลยนะ
ข้าวคั่ว
ใช่สิ เขาเขาเรียกอะไรนะ
จะมีข้าวคั่ว
เกอะไรคิงเลย
โอ้โหเปิดยากเนาะ
เกคิง
กระทะ
กระทะเกคิง
เกลือผงชูรสเหมือนเขานะครับใส่เกลือใส่ผงชูรสแต่มันเป็นมีใส่ข้าวคั่วนะครับอย่างอีสานนี่
สอง
ยาซาแบบอีสาน
โอ้ผู้พิพากษาก็ซื้อ
แต่อู้ถึง
คั่วนะครับเนาะ
เน้นก็น้ำสี่เป็นอันดังเลยเนาะเป็นตัวแบบ
พริกป่น พริกป่นอ่ะ
พริกป่นครับ
ถ้ามันแพงไปคุณก็มาสั่งของ คุณก็ใช้ของคุณไปกระทะอะไรก็ได้
นี่ใส่หนักหน่อย
ผมก็ไม่ซื้อขนาดผมเป็นทำครัวผมก็ไม่ซื้อผมก็ซื้อของเทฟลอนธรรมดา
แล้วก็
เกลือผงชูรส
เกลือผงชูรส
ครับผงชูรส
เกลือเกลือ
อันนี้ทำอย่างนี้
ขาดเกลือ
ซาใส่ข้าวคั่ว
เอาเกลือให้หน่อย
ผงชูรสน้อยนะครับ
อันนี้ผงชูรสนะครับขาดเกลือ
มาแค่นี้นะ
มาใส่ครับมาใส่มาใส่ของอีสานสูตรอีสานมาใส่ใส่ข้าวคั่วนี่ใส่ข้าวคั่วครับ
เพี้ยหอมก็เพี้ยขมนะเพี้ยเพี้ย
อ้าวเกลือนี่เนาะ
เกลือนะครับ
คดีเก่ารู้สึกเป็นคดีหมิ่นมั้งที่เจอกับ เจอกับ
พอแล้วครับนะไม่กินเอา เพี้ยแล้วครับน้ำเพี้ย
น้ำเพี้ยมัน เพี้ยขมเลย ให้เพี้ยเป็นถุงเป็นถุงให้เป็นถุงในน็อตนี่นี่นี่
โอ้ครับนี่
เขาจะปาดใส่มดได้นะครับ
ชีวันเหรอ
ชีวะหรือเราชีวะนะ
ชีวะ
ขวดสามลิตรไป
โอเคเนาะ ที่ไปไหนได้มันนักล่
สีจางลิ้นลิ้นผมผมการันตีเลยให้แก้วได้เลยครับ
ฮะ
สูตรอีสานมันจะใส่ข้าวคั่ว
ำเดี๋ยวจะซอยพักกันเนาะ
ครับเดี๋ยวนี่ก้นก้นเข้ากันนะครับ
ลิ้นฝาเดียวครับลิ้นฝาเดียวครับลิ้นฝาเดียวแล้วแก้วขนาดนี้นะแก้วต้องเอ่อต้อง
ขวดสามลิตร ครึ่งแก้วแก้วฝานั่น
แล้ว
ลองพอนะครับวันนี้เดี๋ยวซกเล็กก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวกวนไปสักกำเดี๋ยวเอาไปซอยต้นผักต้นหอมกำครับ โอ้นะครับ
ครับเดี๋ยวเขาจะซอยหอมใส่นะครับ
นี่อยู่นี่ดู
หอมนี่ เอาน้อยล่ำกับ
อันเฮาไปตัวไอ้พันนั่นก็หรอ
อัน
แล้วแต่ไอ้พัน
ซอยยาวๆหน่อย
ไอ้พันมันทรงเออเดี๋ยวได้อยู่
กับลาบ
อืมครับซอยเสร็จแล้วก็ใส่ไว้
เลย แล้วก็ใบ
สะระแหน่ครับ
สะระแหน่หอมเปิ้ล
เด็ดใส่
นี่ไหมนะ
ครับ
นี่บรรยากาศเป็นสิ
เด็ดเด็ดเด็ดใส่เลยกูก่อนไม่ต้องซอย ซอยหยาบๆกว่านี้
กินมวนนี่โบเมาส์นะ
เดี๋ยวผมเอารถนี่ไปห้อง
อ่า
กินเครียดนี่
ครับ
เมาไม่หมด แต่มาท่านที่มดตีฟันนี่กับแก้มเนี่ย
ท่านเดี๋ยวไปส่งครูเยอะแล้วเนาะ
เออผมได้แบบไปผมเมาแล้วลุง ส่งครูไปหา
น่าจะโอเคแล้วนะหอมนี่นะ
ได้ก่ะ
มาเอ้า
โอเคเดี๋ยวไปจิ้มมันเนาะ
ครับคมบอกคมแล้วจิ้มหุ่นกล้ามนะครับเนาะ
เออแล้วก็อยู่
อ้าวนะครับซกเล็กเดี๋ยวให้ต้นจิ้มมาก่อน
เป็นไงพี่ เปิดร้านได้ไหม
ได้
ร้านมีไหนได้ไหม
เขาคั่วหอมนิดนึง
อืม
ได้อยู่ครับ
โอ้โอเคครับนี่ก็เชฟใหญ่เหมือนกันในต้นนี่นะมันก็เข้า
เชฟสองคน
เนาะ ถ้าเสือเนี่ยสู้เรื่องหมดหอยนั่นเนอะ หลับเรื่องลูก
เพี้ยเพี้ยถึงดีถึง
เออมันขม
เนาะ
สั่งพิเศษเนี่ย
โอ้ มามาซื้อไหนมาเนี่ยวะนี่
ไม่เพ้นไง
อ๋อมาข้าวนี่เหรอ
เอานี่ ไปตบให้เพิ่น
แต่ ก่อนมาน้องจิ้มหมดเหรอ
จิ้มนี่
ได้ครับ
ปอ
เออ
ปลาเนื้อหมู
คนเพิ่งว่าเขาเริ่มเสียอาการครั้งแรกก็ตกห้อง ต้องบอยมา เกือบพอดีละ
น้อยเนาะ
อันนี้ก็ต้องแก้ตัวครับ
ครับเนาะ อันนี้เราแก้ตัวหน่อย
จิ้มกัน จิ้ม
ขนาดไก่ก้านยังดีใจขนาดนี้ ไก่ชนะสมัย ห้าพันป่ายเนี่ยหลวง
อันนี้ลองลองจิ้มนะนะฮะนะ
เออซกเล็กซกเล็ก
ไทยคือกำเนี่ยคือดาบจิ้ม
ตกเล็กอีก
ซกเล็ก โอ้ดูสุดปูเชียงราย
อะไร
เหมาะฮะ
ไปแล้วไปแล้ว
กี่กี่เปอร์เซ็นต์ละเออ
ฮะ
เออ
เก้าสิบ
กี่เปอร์เซ็นต์ละ
ผมเหมาะกับนายเนี่ยคนเดียวเนาะ
เนี่ยไอ้เนี่ยคนเดียวทำเหมาะกับ
เอาเสียเสีย
นี่แหละนะคร
ตัอนนี้ประมาณแปดสิบแปดสิบห้าองศาเนาะ
บก่อนเพื่อวางเขา นี่นะครับ
แปดสิบห้าแล้วครับ
แปดสิบห้าองศา
โอ้
แปดสิบห้าองศา
เออ
กินหลายแล้ว
เออ
เอวเอวหวานเจ๊เตอ
เออว่ะ
ปากโลเลโลเลละ
เอวหวานนี่บอก
ละ ก่อนเพื่อวางเขาปากโลเลโลเลละ
เอวหวาน
จะได้ไว้มากินเนื้อเนาะ
ครับ
โอ้นะครับเดี๋ยว ต้องหาเมนูอื่นมาทดแทน
ครับ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายเวลากำเดียว
อ่าเดี๋ยวให้ไอ้จิ้มเขาสัก
หมูหมูหมู เดี๋ยวย้ำเดี๋ยวเอาไส้หมู
หน่อยครับ
ครับ มาเจอกันเนาะ
ครับคาเจียกัน
หมูปูไม่ไส้หมูยังไม่ไส้หวาน
ภาคนี้ดีนะ
ครับ
อย่างผมซื้อละก่อนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวพออ่าเลย
เออ
เรียน
นี่คนห้องว่าซกเล็กเนาะ
ซกเล็กฮะเนาะ
กำลังเคยกินเนี่ยนะครับนี่
เหมือนกับซา
ไอ้หม้อหม้อกะทิเนี่ย
อืมโอ้อยู่นะเนาะ ใช่ไหมเนาะ
ขอขออีกคำหนึ่งนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวไอ้ไปของก้ำได้ว่ะ
ขออีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง เพื่อความชัวร์ เชฟใหญ่
อืม
เชฟใหญ่มาแล้วเป็นไง
นะครับ
ยอดน้อยเนาะ อืมลำไปแหมแบบนะครับ
อ่าละไอ้ว่ะ
อันนี้แบบ
เคย
ของพื้นเมือง
เคยทำสักเตือซกเล็กนี่นะ
แต่คนเหนือเขาจะชอบกินที่
แต่ก็สุดยอด
ฮะ
ครับ
เราเปิดร้าน
ผ่านผู้กรผ่าน
ต้องไป
ครับ
โอ้โห
มาสั่งที่
ยกนิ้วเลยครับ
ผมถูก
ครับ
เออ
เอาเดี๋ยวให้น้องบอยจิ้มเฉพาะน้ำเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงอ่ะ เนาะ
ล้ำครับล้ำล้ำไอ้
มันออกหวานๆขมๆเนาะ
ผมหวานกลมกล่อมครับ
ก็แบบนี้แหละ
โอ้
พอดีเลย
เขาเรียกว่า
ใช่เลยครับ
รสชาติมันจัดๆหน่อย
ครับ เจอกันร้านร้านอย่างครับปู
เผ็ดๆ
ตาเสือลาบผมบายชีวิตคนบ้านนอกครับ
ตาตาเสิร์ชลาบขมมาชีวิตคนบ้านนอก
โอ้โห สุดยอด
ครับ
อ่าแฟน
เร็วๆนี้ coming soon
ครับ
ครับ
ครับ กันนี่ถ้าเปิดร้านแล้วก็ทีมงานเมียนายเงียบเหงาขนาดนั้น <laughs> มีที่ไทยทำนะ <laughs> ละกันเนี่ยเหมาะเนาะ
ครับ
อืมเดี๋ยวผมได้
ต้องไปที่ร้านใช่ไหมฮะต้องมีต้อง
ไปไทยตีร้านได้ต้องไปที่ร้านครับ
มือผมว่ามือถ้าเสือเข้าป่าติ๊กนี่
<laughs> เออ
ทำอาหารลงเดียวป่า
เนาะ
เฮ้ยอร่อย
โต
กัว
หอม
ปลาไหม้บน
ดีอ่ะ
ขางนะครับ
นี่มีขมขมนัวพอดีนะ
<laughs> สัตว์ป่า
ก็ไม่ไปขางนอขางเฮ็ดครับอย่างนี้อันตรายไปไปได้
<laughs> เออ
เก็บเฮ็ดเดี๋ยวที่คุกห้าปี
โอเคคร
มันที่โคกยำเท้าหมดค่าเนาะ
ับเนี่ยครับเก็บบรรยากาศ
มันที่โคกยำเท้าหมดค่าเน
สุดยอด
ครับ
อะ ตาสัตว์ชีวิตนักกว่า
เออ เปิดเก็บเฮ็ดสองตายายมันได้ติดขอกมันห้าปีมันซะ
กฎหมายเนาะกฎหมายเนาะ
เก็บเห็ดสงวนไงพี่
อืมครับ
รู้นะสงวนเนี่ยเห็ดสงวนด้วย
เห็ดเห็ดสงวนเนี่ย มันเกลียดมันคุยนี่
โอ้
เอากินเหล้ากันม่วนๆพอ
วันนี้ก็สุดยอดนะครับ
มันก็เป็นไหม
น้องบอย
ครับ ครับ
มามาชมมาชมมา
มันก็เป็นไปเขาเหมือนนั่งใต้รถ บ้านรถเรา นี่การไม่เป็นแขนเลยเหรอ
ครับนั่งมาได้เนาะ
มีสองเมนูนะพี่เนาะกุ้งเต้น
กุ้งเต้น แล้วก็
คั่วเกลือ
สามกันนี่ตัวเนี่ย
ลูกอ๋อวันนี้ลูลูนี่
หมดตัน
ไม่ได้ถ่ายทำ
แอบแอบ
เสียดาย
ดูเนี่ยเนี่ยมันแล้วเนาะ
ซาอย่างก็ ซาลู
ซาซาเลือด
ซาเลือด
ซาเลือด
โอ้แต่หน้าโต๊ะ
เสียดายเนาะ
ก้อยเลือดดี
ยังหวานเด้อซาเลือด
ก้อยเลือดดี
อันนี้ก็ซกเล็ก
อ่าครับ
เนาะ
สดเลยนี่
นี่จริงๆแล้วเขาเรียก
ของสด
เป็นก้อยนะครับ
ก้อย
ก้อยเลือดดีครับ
ก้อยเลือดดี
ครับผมก้อยเป็นก้อยเป็นก้อยเนื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไง
เดี๋ยวมาจนจนจน
มาครับผมยินดีครับ
เป็นก้อยก้อยเลือดใจดี
อืมทีมงานเขาอ่ะยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านที่มาเอว
ครับผม
เฉพาะน้องบอยเนาะพี่พี่ต้นเนาะ
ครับผม
โอ้มาเอวหากันบ่อยขนาดดีใจครับเหมือนลืมกัน
ตาเสือนี่เต็มร้อยเลย
ตาเสือตาเสือใครใครมาแล้วก็จะหู้ครับ
มาเลยครับ
บางคนยังบ่เคยมาสัมผัสเนาะ
ครับ
ต้องมาเอวก็ได้นะครับเออ
มาได้ครับ
ทีมงานเมียนาย
คนที่ดูมันได้ก็
ต้องมา
กรรม
ฮะ
ต้องมา
อ่าอู้อู้ดีดีทำไม
ต้องมาสัมผัสเพราะว่า
เออ
มันเป็นจะได้จะได้เนาะ
เออ
ความรู้สึกจุดท่านน่ะ
เนาะ
ชีวิตคนนอกเป็นจะได้มาเลยครับ
ครับ
นี่ละชีวิตคนมันนอก
ทำมาแรงมาเนี่ยแต่วันกาบแก้วในวันนึงส่งปากจะโลก ต้องมีทุกวันเออเรียนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามขอบคุณน้องบอยต้นนะครับที่แวะมาหากันมาสั่งสรรค์กันเล็กๆน้อยๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเตือนหน้ากับม้าบอยอยู่
ครับ
เขาจะเปลี่ยนสถานที่ข้างจะไปไม่จานห้องเดี๋ยววันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับกับทีมงาน
เมียนาย
เออเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับมีอย่างม่วนตอนนี้แล้วเนาะ
ครับ